สวัสดีค่ะ คลิปนี้หลีจะมาสอนวิธีการค้นหาพิกัดแปลงกับแปลงให้มันเป็น ยู อาร์ แอล เพื่อที่จะแชร์ลิงก์ไปให้คนอื่นนะคะ แล้วก็แปลงจากค่า latitude longitude ไปเป็นค่า เอ็กซ์ วาย หรือค่า ยู ที เอ็ม นะคะ หรือในทางกลับกันก็คือแปลงจากค่า ยู ที เอ็ม หรือค่า เอ็กซ์ วาย ให้เป็นค่า latitude longitude ที่ใช้ใน Google Map นะคะ อันดับแรกเราให้มาหน้าแรกนะคะ หน้าแรกของ Google นะคะ search คำว่า Google Map ถ้าในมือถือเราก็ใช้แอป Google Map นะคะ เข้าไปใน Google Map ค่ะ อันนี้หลีจะใช้แปลงหลีเป็นตัวอย่างนะคะ เราเราจะหาแปลงของเรา เราก็ต้องลองเอ่อ search สถานที่ที่อยู่ใกล้ๆแปลงของเราค่ะ ที่เป็นที่รู้จักทั่วไปอย่างแปลงของหลีเนี่ย มันจะอยู่ใกล้โรงเรียนบ้านยูนะคะ หลีก็จะ search คำว่าโรงเรียนบ้านยู ถ้ากดกดตรงนี้จะทำให้เห็นภาพเป็นดาวเทียมนะคะ เราจะเห็นชัดเจนขึ้น เราจะเห็นแปลงของเราได้ง่ายขึ้น ตรงนี้เป็นบ้านยูนะคะ โรงเรียนบ้านยู ส่วนแปลงหลีจะอยู่แถวๆนี้ แปลงของทุกท่านก็ลองลองหาดูนะคะว่าแปลงของท่านอยู่ตรงจุดไหนของพื้นของแผนที่นะคะ อย่างเช่นตรงนี้หลีเจอแล้วนะคะ ไม่ใช่ตรงนี้นะคะ แปลงหลีอยู่นี่ <laughs> ก็คลิกไปหนึ่งทีปุ๊บมันจะขึ้น ละติจูดลองติจูดตรงนี้เลยค่ะ แล้วมันจะเป็นลิงก์นะคะเนี่ยเรากดเข้าไป กดเข้าไปปุ๊บมามาหน้านี้ หน้านี้มันก็จะโชว์เลย ว่าละติจูดเท่าไหร่ สิบเก้าจุดศูนย์แปดสี่ศูนย์หกห้า ลองติจูด หนึ่งศูนย์ศูนย์จุดแปดสามแปดหกหกสาม นี่นะคะ นี่คือละติจูดลองติจูดของแปลงของหลีเอง คราวนี้เราจะมาหาวิธีในการแชร์ ในการทำให้มันเป็นลิงก์อย่างสั้นๆ ก็คือกดแชร์นะคะ กดคำว่าแชร์ตรงนี้ มันจะกลายเป็นลิงก์สั้นๆ ตรงนี้เราสามารถกดแถบนี้แล้วกด Ctrl C ก็ได้ หรือง่ายๆเขาเขาก็จะมีงี้ค่ะคำว่า copy link ก็กดคำว่า copy link ได้เลย นี่มัน copy to clipboard แล้ว เราสามารถเอาลิงก์เนี้ยไปไว้ตรงไหนก็ได้อย่างเช่น ไว้ใน Word ใน Excel หรือว่าเอาไปใส่ใน ไลน์ ส่งให้เพื่อน เพื่อที่เพื่อนจะได้เข้ามาคลิกคลิกลิงก์ ยู อาร์ แอล นี้แล้วก็เข้ามาที่แปลงเราได้หน้าแปลงเราได้เลย ตัวอย่าง หรือจะใส่ไว้ตรงนี้นะคะ กด Ctrl V หรือ Paste หรือวาง แล้วก็กด Enter นะมันก็จะมาที่แปลงของเราเนี่ยค่ะ ง่ายๆเองคือการกดแชร์ค่ะ แล้วก็กด copy link คราวนี้หลีจะพามาแปลงค่าจาก latitude longitude ตอนนี้คือเราได้ latitude longitude แล้วนะคะ อยากจะหาว่าค่าแปลงของหลีเนี่ย ค่า U T M คืออะไร ก็ไปหน้า Google Search เหมือนเดิมค่ะ Search คำว่าเปลี่ยนพิกัด หรือแปลงพิกัดก็ได้ค่ะ แล้วก็เข้าเว็บไซต์นี้โปรแกรมแปลงค่าพิกัดของกรมชลประทาน เข้าไปปุ๊บเลื่อนลงมานิดนึงเนี่ยค่ะ มาตรงนี้ เขาจะให้ใส่ค่า longitude latitude แล้วก็แปลงค่าไปเป็นค่า x y หรือค่า U T M นะคะ เมื่อกี้ค่า latitude ของ Google Map เขาจะขึ้นต้นด้วย latitude ก่อน นี่คือค่า latitude แล้ว copy มา แล้วเราก็วาง latitude วางให้ถูกช่องนะคะ latitude จะเป็นช่องล่าง แล้วเราก็ไปเอา longitude มา longitude จะเป็นช่องบน แล้วเราก็กดลูกศรไปทางขวาเนี่ยค่ะ ปึ้ง มันจะออกมาค่า x y เลย เนี่ยค่ะ ค่า x y ที่เราเอาไปใช้เราก็เอาไปใช้แค่ หก ตัวได้เลยค่ะ มันก็จะพิกัดจะอยู่ตรงใกล้ๆเคียงกับตรงที่ของเรานั่นแหละค่ะ อยู่ใน Google Map ส่วนค่าโซนเนี่ย สี่สิบเจ็ด ทั้งประเทศไทยเราก็จะเป็นโซนเดียวกันนะคะ คือโซน สี่สิบเจ็ด จะใช้ตัวเลขนี้ทั้งหมด แต่หลีจะลอง จะลองทดสอบแปลงค่า x y มาเป็นค่า latitude longitude ให้ดูนะคะ อันนี้คือค่า latitude longitude แปลงเป็นค่า x y เรียบร้อยแล้ว เอาใหม่ เราจะแปลงลองแปลงค่า x y ไปเป็นค่า latitude longitude ดู ค่า x y นะคะ อันนี้ของค่า x y แปลงหลีที่ที่เซฟไว้ หก เก้า อาจจะไม่ตรงกับเมื่อกี้นะคะ หก เก้า สาม สี่ สาม เก้า สอง หนึ่ง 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 ห้า แปด โซนก็ สี่สิบเจ็ด โซนนี้จะเหมือนกันหมดนะคะ แล้วก็กดลูกศรไปทางซ้าย ปึ้ง มันจะออก latitude longitude แล้วนะคะ ให้เราเอา latitude เอาตัดมาสักหก หก หลังจุดทศนิยมสักหกเจ็ดตำแหน่งก็ได้นะคะ หรือเอามาหมดก็ได้ แล้วเราจะเอา latitude มาก่อนนะคะ ในช่อง search อ่า เราไปหน้า Google Map ก่อนนะคะ หน้าแรกเลย เอาใหม่ดีกว่า เอาใหม่เลยนะ เอาแบบ เอาใหม่แบบใหม่เลย Google Map เลย เข้าไปหน้า Google Map ใหม่ แล้วก็กด search ใหม่เลย แล้วก็เวลา search ของ Google Map ก็ใช้ latitude ก่อน เมื่อกี้ค่า latitude มาแล้วก็ใส่ลูกน้ำเว้นวรรค แล้วก็เอา longitude มา copy longitude มา วางลองติจูดเข้าไปแล้วก็กด Search กด Enter ได้เลยค่ะ จะเห็นได้ว่าก็จะกลับมาที่แปลงหลีเหมือนเดิมเมื่อกี้เลยค่ะ นี่ เห็นไหมคะ ง่ายๆเท่านี้เองค่ะ วิธีการแปลงค่าพิกัด x y ไปเป็น latitude longitude หรือค่า latitude longitude ไปเป็นค่า x y ส่วนลิงก์ก็ง่ายๆเหมือนกันก็คือกดแชร์ เท่านี้เองค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ